สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้จะสอนร้อยกรอบพระแบบนี้นะคะ
เนื่องมาจากว่ามีน้องนักเรียนที่สนใจอยากจะเรียนออนไลน์นะคะ ทักมาบอกว่าสนใจอยากจะเรียนจริงค่ะอาจารย์ไงหนูขอสนับสนุนรายการอาจารย์นะคะน้องใจดีแล้วก็น่ารักมากๆ
น้อง ถ้ายัง คือ
ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะและน้องทิพย์ก็บอกว่าอยากจะให้อาจารย์สอนทำกรอบพระนะคะ
และ
คลิปนี้จะมาสอนวิธีทำนะคะก่อนอื่นขอแนะนำคริสตัลก่อนนะคะว่ามีกี่ชนิดนะคะ ค่ะเริ่มจากคริสตัลแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นคริสตัลพลาสติกธรรมดานะคะ เป็นเหมือนอะคริลิกก็คือราคาจะไม่แพงนะ อันนี้คือ เป็นทรงเหลี่ยมเหมือนกัน แต่คุณภาพจะไม่เหมือนของแท้นะคะ ราคาก็ถูกด้วยนะคะ ถุงละ50 บาทนะคะ
ส่วนอันนี้เป็นคริสตัลแท้ของชวารอฟสกี้นะคะ ก็คือคุณภาพจะต่างกันมาก ของชวารอฟสกี้จะเป็นเกรดดีที่สุดนะคะ คือดีมากๆค่ะ คือเราร้อยทิ้งเอาไว้ผ่านไป 5 ปี 10 ปี มันก็ยังวาววิ่งอยู่เลยนะคะ ถ้าเป็นของชวารอฟสกี้ แล้วก็อีกแบบก็คือคริสตัลจีนหรือคริสตัลโมด้า ตัวนี้ก็จะเป็นเกรดกลางๆนะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์นะคะ
ก็จะมีคริสตัลของชวารอฟสกี้และก็สีขาว เราจะใช้ชมพูขาวตัดกันนะคะ อันนี้ 3 มิลค่ะ เราจะต้องใช้2ไซส์คู่กันนะคะ ด้านในที่ทำวงกลมเล็กๆนี้เราจะใช้เม็ดเล็กนะคะ ถ้าเราไม่มี 3 มิลเราก็ใช้ลูกปัดญี่ปุ่น 2 มิลแบบนี้แทนก็ได้ ราคาก็จะถูกกว่าด้วยนะคะเนี่ยค่ะ เม็ดเล็กเราจะทำวงกลมด้านในนะคะ
เรา
จะต้องมีใช้2ไซส์คู่กันนะคะ ขนาด 3 มิลกับ 2 มิล แต่2แบบนี้มันแทนกันได้ อันไหนก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง เอ็นค่ะ เอ็นเราจะใช้เบอร์ 25 เราจะใช้เบอร์เล็กนิดนึง เพราะว่ามันมีการร้อยวนไปมาหลายรอบนะคะ เริ่มต้นเราจะร้อยลงมา4เม็ด
นะคะ
คือสวนลงมาให้มันเกิดเป็น4ค่ะ เป็นดอกแบบนี้นะคะ เราจะทำเป็นดอกแบบนี้ค่ะ เป็นเส้นขึ้นไปนะคะ สเต็ปต่อไปเราก็ใส่ขวา1เม็ดซ้าย2เม็ดนะคะ ซ้าย2เม็ดที่2เป็นเม็ดสีชมพู สวนลงมาให้มันเป็น4เหมือนกันนะคะ ก็จะออกมาแบบนี้นะคะ ต่อไปก็ทำเหมือนเดิมขวา1เม็ดซ้าย2เม็ดสวนลงมาแต่เป็นสีชมพูล้วน ดอกที่2แบบนี้นะคะ แล้วก็ขวา1ซ้าย2อีกแต่เป็นขาวแทรกเข้ามานะคะ ใส่จำนวนเม็ดให้ตรงตามวิดีโอใส่สีให้เหมือนกับวิดีโอ ส่วนวิธีทำคือเหมือนกันทุกอย่างเลย ก็คือขวา1เม็ดซ้าย2เม็ดสวนลงมานั่นเองนะคะ เราจะทำเป็นดอกขึ้นไปแบบนี้เรื่อยๆ ต้องทำยาวแค่ไหน เราก็เอา กรอบพระของเรามาวัดนะคะ เนี่ยค่ะวัดความยาวประมาณนี้นะคะเว้นตรงนี้ไว้นะอย่าเพิ่งทำให้มันเต็มนะคะเราจะเว้นช่องว่างไว้ก่อนใส่ทางซ้าย3เม็ดขาวชมพูขาวสวนลงมานะคะ ตอนนี้เอ็นจะมาอยู่ด้านข้างเม็ดสีขาว ใส่3เม็ดทางซ้ายลงมาอีกค่ะขาวล้วนนะใหญ่เล็กใหญ่สวนลงมา ทางขวาก็ร้อยไปที่เม็ดสีชมพูค่ะ1เม็ดนะคะ แล้วก็ใส่ทางซ้ายเล็กใหญ่สวนลงมาเป็นสีขาวล้วนนะคะ ตอนนี้คือเรากำลังทำแถวที่2นะคะ เมื่อสวนลงมาขวาจะร้อยสอดเอ็น1เม็ดเสมอนะคะมันก็คือลายสีสีเรียบๆขึ้นไปแค่นั้นเองนะคะซ้ายเล็กใหญ่สวนลงมาขวาร้อยสอดเอ็น1ซ้ายเล็กใหญ่สวนลงมาขวาร้อยสอดเอ็น1จะเห็นว่าวิธีทำเหมือนกันหมดเลยทุกสเต็ปเลยค่ะ แล้วก็ร้อยแบบนี้ไปเรื่อยๆเพลินๆเลยนะคะร้อยไปจนสุดแถวนะ ใส่เล็กใหญ่สวนลงมาขวาอย่าลืมร้อยสอดเอ็น1เม็ดทุกครั้ง ทำจนสุดแถวขึ้นมาพอถึงตรงนี้เราใส่เม็ดทางซ้ายเล็กใหญ่ให้เราใช้เส้นทางซ้ายร้อยไปที่เม็ดสีชมพูค่ะ ก็คือการร้อยย้ายเอ็นมาให้เอ็นอยู่เม็ดกลางนะคะ แบบนี้นะ ต่อไปเส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นไป2เม็ดนะคะ เส้นทางซ้ายก็ร้อยสอดเอ็น2เราจะร้อยย้ายเอ็นมาอยู่ด้านข้างนะคะ2แถวทำเสร็จแล้วต่อไปเราจะขึ้นแถวที่3ใส่ทางซ้ายค่ะใหญ่เล็กใหญ่สวนลงมาเป็นเม็ดสีขาวล้วนนะคะ เมื่อสวนลงมาทางขวาร้อยสอดเอ็น1เม็ดเสมอ ทุกสเต็ปทำให้ตรงกับวิดีโอนะคะ เนี่ยค่ะเราก็ทำแถวฝั่งซ้ายให้เหมือนฝั่งขวา เล็กใหญ่สวนลงมาขวาร้อยสอดเอ็น1เม็ด วิธีทำเหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะ เล็กใหญ่สวนลงมาขวาร้อยสอดเอ็น1อันนี้ก็คือขึ้นแถวที่3ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เอ็นหมดถ้าเราทำไปสักพักแล้วเอ็นหมดทำยังไงวิธีต่อเอ็นก็ง่ายมากค่ะ เอ็น2เส้นเก่าที่เราร้อยอยู่ เส้นฝั่งซ้ายเราใส่เล็กใหญ่แล้วเราก็ใช้เส้นฝั่งซ้ายสวนนะ อันนี้จะสอนวิธีต่อเอ็นนะคะ เมื่อสวนมาเอ็นมันจะอยู่ตรงกลาง ให้เราทำเส้นทางขวาก่อนค่ะ ทำยังไงแค่ร้อยเก็บเอ็นนะคะ
ก็
ร้อยวนไปมาซิกแซกไปมาแล้วก็ตัดทิ้งไป ถ้าเราร้อยวนแบบนี้ไม่ต้องห่วงว่ามันจะหลุดนะคะ มันไม่ได้หลุดง่ายขนาดนั้นนะคะ เส้นทางซ้ายทำเหมือนกันค่ะร้อยเก็บเอ็น พยายามร้อยไปที่เม็ดใหญ่แถวแรกนะคะ แล้วก็ตัดทิ้งไปนะคะ จากนั้นเราก็ร้อยเนี่ยค่ะฝั่งซ้ายเราก็ทำให้เหมือนฝั่งขวา เราก็ตัดเอ็นเส้นใหม่มาค่ะ แล้วก็ร้อยไปที่2เม็ดที่เมื่อกี้เราทำถึงตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้เอ็นยาวๆมาทำงานเราต่อแล้วนะคะ ไปเรื่อยๆเลยเหมือนเดิมเลยค่ะ เล็กใหญ่สวนลงมา ขวาร้อยสอดเอ็น1ซ้ายใส่เม็ดขวาสอดเอ็นนะคะ ทำไปเรื่อยๆจนสุดแถวนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็น3แถว เราก็เอากรอบพระของเราวัดก่อนนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้ อย่าเพิ่งทำให้มันพอดีนะ ให้เว้นช่องว่างไว้สัก 2-3 เซนตรงนี้นะคะ ต่อไปซ้ายใส่3เม็ดสวนลงมา ขวาร้อย1เม็ดค่ะ ซ้ายใส่2สวนลงมาค่ะ ขวาร้อยสีขาว1เม็ดนะคะ จริงๆนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการร้อย3แถวนะคะ ขวาใส่เล็กซ้ายใหญ่ ข้างละเม็ด แล้วก็สวนลงมาค่ะ ตอนนี้เอ็นก็จะมาอยู่ฝั่งขวาแบบนี้นะคะ เราเอากรอบผ้าของเราวัดลงไปก่อนนะคะ ดึงฝั่งขวาให้ชิดกับห่วง แล้วก็ มาดูฝั่งซ้ายว่าพอดีหรือยัง ถ้าพอดีแบบนี้แล้ว ก็ให้เราทำเส้นที่อยู่ตรงหน้าเราก่อนด้วยการใส่1เม็ดเล็กลงไป แล้วก็ร้อยสอดเอ็นไปทางขวาค่ะ เม็ดสีขาว จากนั้นก็หยิบ1เม็ดใหญ่สีขาวสวนลงมาค่ะ แล้วก็เส้นทางขวาก็ร้อยสอดเอ็นไปที่เม็ดสีชมพูนะคะ เส้นฝั่งซ้ายก็ทำเหมือนกันนะคะ ร้อยสอดเอ็นข้ามไป แล้วก็หยิบ1เม็ดสีขาวเม็ดใหญ่สวนลงมาค่ะ ตอนนี้ห่วงของเรามันจะอยู่ตรงกลางข้างในแบบนี้พอดีนะคะ เส้นทางขวาร้อยสอดเอ็นไปเม็ดสีขาว1เม็ดค่ะ ซ้ายก็ทำเหมือนกัน แล้วก็หยิบ1เม็ดเล็กสวนลงมานะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ สเต็ปต่อไปเราจะร้อยไปรอบๆวงกลมเม็ดเล็กค่ะ ก็คือร้อยเชื่อมนะคะ ร้อยเชื่อมเม็ดเล็กไว้ จริงวิธีทำตรงนี้เราจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะร้อยสักหน่อยแล้วกันให้มันลายแน่นๆนะคะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้ เราก็จะร้อยย้ายมาทำฝั่งนี้อีกค่ะ ก็คือร้อยไปรอบๆนะคะ เอ็นทั้งสองเส้นร้อยย้ายเอ็นไปฝั่งตรงข้ามนะคะ ร้อยวนไปเลยค่ะ มันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องใช้เอ็นเส้นเล็ก เพราะว่าบางทีมันจะต้องร้อยหลายรอบนะคะ ก็ร้อยวนไปเลยค่ะ กรอบด้านในนะคะ เม็ดขนาด3มิลนะคะ ร้อยให้มันเชื่อมติดกันสวยๆนะคะ ที่เราต้องใช้เอ็นเล็กนิดนึง เพราะว่าตรงนี้ถ้าเราใช้เอ็นใหญ่มันจะร้อยยากนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้คือเสร็จหมดแล้ว ที่เหลือเราแค่ร้อยเก็บเอ็นนะคะ เอ็นทั้งสองเส้นเราก็ร้อยซิกแซกไปมาแล้วก็ตัดทิ้งไปค่ะ ได้แล้วค่ะ ก็จะออกมาเป็นกรอบผ้าสวยๆแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นดอกอยู่ตรงกลางนะคะ ใช้คริสตัลของชวารอฟสกี้ แต่ถ้ากรอบพระเราเป็นกลมๆแบบนี้เราจะทำยังไง เดี๋ยวจะมาสอนทำห่วงนะคะ ก็ให้เราตัดเอ็นเส้นหนึ่งขึ้นมา แล้วก็ร้อยไปที่เม็ดด้านข้าง ด้านข้างตรงไหนก็ได้นะคะ ต่อไปเราก็ใส่ขวา1เม็ดซ้าย3เม็ดเป็นลูกปัด2มิล ให้เราสวน2เม็ดลงมาค่ะ ต่อไปก็ใส่ขวา1ซ้าย2สวนลงมา แล้วก็ทำเหมือนเดิม ก็คือเราจะทำ4 4ขึ้นไปนะคะ ทำไปเรื่อยๆจนได้ความยาวที่เราต้องการ แล้วก็ให้เราร้อยไปที่เม็ดฝั่งตรงข้ามสีขาว แต่ก่อนจะร้อยให้เราใส่ขวา1เม็ดก่อน แล้วก็เส้นทางขวาร้อยไป ไปทางซ้ายก็ใส่1เม็ด แล้วก็เส้นทางซ้ายก็ร้อยไป ที่เม็ดสีขาวเม็ดเดิมด้านล่างนะคะ แบบนี้นะ ก็จะได้ห่วงออกมาแบบนี้ ต่อไปเอ็นทั้ง2เส้นเราก็ร้อยเก็บเอ็นนะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ร้อยซิกแซกไปเก็บเอ็นให้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ห่วงแบบนี้ขึ้นมา แล้วก็เอาสร้อยที่เราร้อย ใส่ลงไปแค่นั้นเองนะคะ ส่วนลายสองลายนี้จริงๆแล้ววิธีทำคือทำเหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะ ต่างกันตรงที่ใส่ตำแหน่งสีเม็ดนั่นเอง อย่างเช่นตรงนี้สีฟ้าเราก็ใส่แถวนี้สีฟ้าทั้งแถว สีขาว สีฟ้า ก็คือใส่ตำแหน่งสีเปลี่ยนลายก็เปลี่ยนตามแค่นั้นเองนะคะ วิธีทำทุกสเต็ปเหมือนกันเลยค่ะ ถ้าใครดูไม่ทันหรือดูแล้วไม่เข้าใจยังไงสามารถทักแชทเข้าไปในเพจได้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ใครมีปัญหาอะไรหรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติมอะไรก็สามารถทักแชทเข้าไปได้ตลอดเลยค่ะ บางท่านก็ทักมาถามว่าสนใจอยากจะร้อยเป็นแล้วควรจะเริ่มต้นยังไงดี ก็ทักแชทมานะคะ เดี๋ยวจะคอยแนะนำให้นะคะ
วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ